ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นคาดอกนะ ตัวนี้เป็นใบเล็กนะคะ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้นะ ตัวนี้นะคะ ตัวกระเป๋าเขาก็จะพิมพ์นะคะ พิมพ์ลายรถม้านะ ตัวสีน้ำตัวกระเป๋าของเขาจะเป็น น้ำตาลสีกาแฟนะคะ มืดๆหน่อยนะ แล้วก็พิมพ์ ลายรถม้านะคะ รอบใบนะ แล้วก็มีสกรีนลายรถม้าด้านหน้านะคะ เป็นสีน้ำเงินนะ ตัวซิปตัวอะไรต่างๆนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตัวสายสามารถปรับระดับได้นะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการนะ นี่นะคะ สายเขาสามารถปรับระดับได้ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูเลยแล้วกัน อ๋อไม่ใช่คาดอก คาดอกก็ประมาณนี้นะ สามารถปรับระดับได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามนะว่าสามารถใส่เคส iPhone 13 Pro Max ได้ เอ้ย ใส่ iPhone 13 Pro Max ได้ไหม นุ่นไม่มีนะคะ มีเป็นเคสนะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ นี่เคส iPhone 13 Pro Max นะคะ ใส่เข้าไปนะ พื้นที่เหลือนะคะ ปิดได้อะไรได้นะ ตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวนุ่นให้ดูด้านในของใบนี้นะ สักครู่นะคะ ด้านในของเขานะ ก็จะเป็นผ้าสีน้ำตาลแบบนี้เลยโล่งๆนะ ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กๆให้ฝั่งนี้หนึ่งช่องแค่นั้นนะคะ ตัวนี้ด้านหลังก็ไม่มีช่องไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวขนาดของใบนี้นะนุ่นวัดให้นะคะ นุ่นวัดจากหูกระเป๋าเลยแล้วกันนะคะ ตรงนี้นะ ที่เขาจะเป็นห่วงแบบ ห่วงเนี่ยห่วงแบบเนี้ยเนี่ยนะคะ นุ่นวัดถึงตรงนี้นะ ความยาวของเขาประมาณ15นิ้วนะ ประมาณ15นิ้วนะคะ แต่ว่าถ้าวัดจากตัวกระเป๋า สักประมาณเนี้ยคือแบบมันกะยากอะเนอะ ถ้าตัวกระเป๋าเลยก็ประมาณ10นิ้วนะคะ ใบเล็กๆนะ ประมาณ10นิ้ว แล้วก็ด้านหน้าของเขานะคะ ความสูงเขาประมาณ4นิ้วนะ โดยประมาณนะคะ ส่วนความหนาของเขานุ่นวัดตรงนี้ ความหนาของเขาประมาณสัก2นิ้วครึ่งนะคะ ก็ใครสนใจใบนี้นะ ลองดูลองชมได้นะคะ นี่สวยนะ ใบเล็กๆ จะคาดอกคาดเอวก็ได้นะคะ แล้วแต่นะลูกค้าจะคาดยังไงนะคะ